พบกันตอนค่ำๆนะครับ ตอนนี้แบตของผมเหลืออยู่ แบตผมเหลืออยู่แค่ 11% ครับพี่น้อง ให้ชมตอนค่ำๆนะครับ เวลาบรรยากาศดีๆครับตอนนี้นะครับ ที่เนินแห่งนี้ครับ เขาเรียกว่าเนินปราบเซียน ผาซำบอนครับ ชมกัน ผมก็จะพยายามเอาแต่ช็อตมันๆครับ ให้พี่น้องชมนะครับ ยังไม่ได้ช็อตแข่งกันจักช็อตเลยครับมื้อนี้ นี่เป็น hino ครับ หัวสั่นมาพี่น้องเบิ้ง นี่ตรงนี้แหละเนินสุดครับ เบิ้งพี่น้องหัวสั่นเลย หัวสั่นนะครับเห็นไหม ดึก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  โอ้ หินฝุ่นครับ ดูท่าทาง ดูบรรยากาศทางด้านหลังครับฝนตกแล้วนะครับ นั่นแหละทางที่ เขาวิ่ง หินมานะครับทางลงโม่ครับ ซับไพวันครับ โอ้โห โอ้ โอ้ ขนาดไม่ใช่ถอนตอนะครับนั่น เพราะว่ายังไม่ขึ้นมาถึงเนินนะครับ ยังไม่ขึ้นมาถึงเนินจริงนะครับ โอ้ กล้องบักยางงามเลยครับ สวยเลย แจ๋วครับแจ๋ว เอาอีกสักช็อตหนึ่งก่อนค่ำนะครับ วันนี้เป็นเวลาจะ6 โมงครับ6 โมงครึ่งๆนะครับกำลังจะมืดนะครับผม กำลังจะมืดนะครับ เพราะว่าวันนี้ก็ ปกติมันก็ถ้าเหมือนอย่างทุกวันก็ไม่มืดนะครับ วันนี้มัน ดูครับมันฟ้าครึ้มครับ ฟ้าครึ้มนะครับ วันนี้ ดูเหมือนฝนจะตกนะครับ โอ้ สองคันครับ น่าจะอีซูทั้งคู่ เฮ้ย ไม่ใช่หรือมั้ง ถอนต่อ โอ้ มาถอนตรงนี้วะ โอ้ นั่น นั่น เห็นไหม เห็นบ่ โอ้ โดนจนได้ โดนจนได้ hino ครับ โอ้ ต้องถอยลงใหม่เลยครับ อีซูมาแล้วครับ อีซูแซงครับ โอ้ <laughs> โอ้มาเพิ่งเห็นครับ hino ขึ้นไม่ไหวครับ <laughs> โอ้ย เสียดายที่มันเป็นภาพตอนค่ำครับพี่น้องก็เลยไม่ชัดนะครับ ก็เลยมองเห็นไม่ ค่อยนั่นเท่าไหร่นะครับ โอ้ถอยลงไปใหม่เลย อัดขึ้นมาใหม่ครับ ภาพไม่ค่อยชัดนะครับ เพราะว่า มันมืดแล้วครับ เนี่ยปั๊มมูลใต้ครับ มืดๆครับมืดๆ นั้นขึ้นมาใหม่ไหม อัดกำลังขึ้นมาใหม่ครับ โอ้อันนั้นมาบ่ล่ะ โอ้ มันมืดครับพี่น้อง มันมืด ซูมไม่เห็นครับ มันมีแต่น้อย มีแต่น้อยเลยเนี่ย ว่ามันมืดแล้วครับ เพราะว่าเลนส์นะครับ มันผ่านความมืดไปนะครับ ผ่านความมืดไป hino อ๋อบ่มาเลยบอกขนาด ไม่มาเลยครับคันนั้น เอา เสียงเร่งเครื่องครับ ฟังเสียงเร่งเครื่องครับ หรือว่ามีปัญหาอะไร นี่ หรือว่ารถมีปัญหา มันวูบหรือเปล่า เอาดูออกตัวมาแล้วครับ เอาใหม่ครับ เอาใหม่ โอ้ย แบตจะเบิดก่อนเด้อ พี่น้องเอ้ย เห็นก่อนเด้อ ยังค่อยเบิดเด้อ โอ้ย แบตจะหมดก่อนแล้วครับ ใช้พลังงานแบตเตอรี่สูงนะครับ เพราะว่ามันต้องซูมครับผม ต้องซูม โอ้โห ไหวไหม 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 ไม่ไหวครับ อาการนี้ หมดแล้วครับ หมดครับ โอ้โห ไม่ไหวจริงๆ ครับ โอ้ เป็น hino นะเนี่ย แม่นถอยลงเลยปะเนี่ย โอ้ ถอยลงเลยครับ โอ้ย ลงเลยครับ ลงอย่างแรงเลยเนี่ย หรือว่าเป็นสิบล้อเล็ก เดี๋ยวผมไปดูใกล้ๆ หน่อย เดี๋ยวผมไปดูหน่อยใกล้ๆ หน่อยครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆ ครับว่าเป็นรุ่นไหนนะครับ ทำไมถึงขึ้นไม่ไหว โอ้ ก็เป็นสิบล้อใหญ่นะ ดูจากท่าทางนี่ โอ้ คอมพิวเตอร์นะ บ่ไหวบ่ครับ <laughs> โอ้ ขึ้นไม่ไหวครับ วิกเตอร์ ไปแล้ว 36 ครับ เดี๋ยวมันจะตั้งหัวขึ้นไปครับ นี่ครับขึ้นไปแล้วครับ ไหวไหมอีกรอบนี้ดูครับ ผมจะไม่ ตามตูดเกินไปนะครับ เพราะว่าผมกลัวว่าเขาจะขึ้นไม่ไหวครับ กลัวเขาจะไหลลงมานะเห็นไหมไหลลงมาแล้วครับ ไหลลงมาแล้วครับโอ้โหไม่ไหวจริงๆครับ คันนี้ไม่ไหวครับ โอ้ นี่ครับ3 รอบแล้วครับขึ้นไม่ไหวครับ โอ้โห นี่ครับ ของจริงเลยครับเนี่ย คันนี้ไหวครับนี่คันนี้ โอ้ ไปได้ก็ไปครับ โอ้น่าสงสารคันนั้นครับ ไม่รู้ว่ามีปัญหาเรื่องอะไรนะ ยังมีคันหนึ่งครับที่มาไม่ไหวครับอันนี้เป็นจีก้า FXZ 360ครับ <laughs> โอ้ วิกเตอร์คันนั้นมาไม่ได้ครับไม่รู้เป็นเพราะอะไรครับพี่น้อง3 รอบแล้วครับไม่ไหวครับ ลองดู3 รอบครับ อ๋อยังอยู่ท่าเดิมนะครับสำหรับคันนั้น วิกเตอร์คันนั้นครับที่ขึ้นไม่ได้ ผมไม่รู้ว่าเขาจะทำยังไงนะครับ น่าจะให้เพื่อนมา เอารู้สึกว่าจะลองดูอีกครั้งนะครับนั่นกำลังขึ้นมาครับ กำลังขึ้นมาครับนั่นมาตามหลังนะครับ รอบที่สี่ครับ รอบนี้ น่าจะไม่ไหวเหมือนเดิมเนี่ย โอ้ปึ๊บนะหมดแล้วครับ หมดแล้วครับ โอ้ ถอยแล้วครับทีนี้ โอ้ น่าจะให้เพื่อนมาดึงขึ้นนะ เอ๊ ผมว่า ตรงนี้นี่ <laughs> ถ้าเรามีรถไถครับ รถไถคันใหญ่ๆหน่อยครับ สัก M85 M95 นี่ เราเอามารับงานนะครับ <laughs> เราก็เบอร์โทรติดไว้ตรงนั้นครับนั่น ติดไว้ตรงเสาไฟฟ้าตรงนั้นครับ ถ้ารถขึ้นไม่ไหว ให้โทรเรียกได้ครับ เราก็มาจอดไว้ตรงนี้เลยนะครับ ให้คนเตรียม ดึงได้เลยนะครับ ครั้งละ100 บาท <laughs> โอ้ ได้นี่พี่น้องเนาะ แต่ว่าทุกครั้งมันน่าจะขึ้นได้อยู่นะครับ เอาทีนี้ลอง แกแบบ เอาลองดูอีกครั้งครับเอาครั้งที่5แล้วครับเนี่ย โอ้ น่าเสียดายมากเลยที่ มันเป็นตอนกลางคืนครับ ผมก็เลยมองไม่ค่อยเห็นครับ ฟังจากเสียงแล้วครับ เสียงมัน ห้อยลงห้อยลงครับ เสียงมันไม่ห้าวอ่ะ เนี่ย เสียงแต่รถอะไรทำไมดังแบบนั้น เติมน้ำมันมาผิดหรือเปล่าครับ โอ้ เสียจังแล้วเราเสียจังไดเนาะบัดเนี่ย ช่วงนี้รถกำลังไล่ออกมานะครับ เป็นเวลากลางคืนนะ เวลาไล่เป็นเวลากลางคืนครับ อัดเต็มกำลังครับ แต่ละคัน <laughs> บ่ดึงเราขึ้นมา <laughs> โอ้ <laughs> เป็น FC เรานะครับ ถ้า เห็นจังไดเนาะคันนั้น อ่ะ ลงมาพูดคุยกับแกครับ แกก็เป็นคนบุรีรัมย์ครับผม ของปั๊มคนใต้ครับผม คันนี้วิกเตอร์นะครับ วิกเตอร์ครับผม ขึ้นไป <laughs> แกบอกว่ามันความร้อนขึ้นครับ ความร้อนขึ้น ที่ความร้อนขึ้นมันก็ไม่ไหวนะครับ hino นี่แกบอกนะครับ ความร้อนขึ้นก็ไปไม่ไหวครับ ไม่ได้ เอา hino เหมือนกันครับคันนี้ เบิ้งครับ hino คือกัน อืด อืด โอ้ FM1A 344ครับ คันนี้ไม่รู้เท่าไหร่ครับ คันที่ขึ้นไม่ไหวเนี่ย เป็น344หรือเปล่า โอ้344เหมือนกันครับ กำลังรอเพื่อนให้มาดึงลูกขึ้นให้นะครับ ดึงลูกขึ้นนะครับ ไปแล้ว36เขาบอกว่า hino มีปัญหาเรื่องความร้อนนะครับ เพื่อนคันนี้หรือเปล่า ไป โอ้คือไปจีด่ากันแท้เจียฝืนเมื่อไหวเฮงใด โอ้ น้ำอะไรหยดลงมา โอ้ ยิ่งดึกก็ยิ่งเยอะครับ นี่ถามหาอาจารย์ออสด้วย <laughs> เย็นไปครับผม ฮะ เริ่มเย็นแล้วป่ะ ความร้อนปกติ นี่ก็ 344 เนี่ย 344 ครับ เปลี่ยนเกียร์ โอ้ รอให้เพื่อนมาดึงครับ คันนี้ รอเพื่อนมาดึง ไม่ไหวครับ hino วิคเตอร์ครับ อ่ะ โอเคครับ คลิปนี้ก็เดี๋ยวพอไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ